สวัสดีค่ะคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะครูชื่อนางสาวอัญรัตน์ปัญจเมธีกุลสอนระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นครูผู้มีความหลงใหลในวิชาชีววิทยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโครงสร้างและการทำงานของพืชครูอยากให้พวกคุณลองคิดดูว่าทำไมดอกไม้ถึงมีสีสันสวยงามหรือทำไมดอกไม้บางชนิดถึงมีกลิ่นหอมคำตอบของคำถามเหล่านี้จะทำให้เราเข้าใจได้ว่าดอกไม้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่สวยงามเท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนที่มีความซับซ้อนและมีหน้าที่สำคัญต่อการดำรงอยู่ของพืช
Then who the hell are you talking? Talking to me? Well, I'm the only one here.
ไปเริ่มเรียนกันเลย ส่วนประกอบและหน้าที่ของดอกไม้ดอกคือเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ลักษณะของดอกพืชแต่ละชนิดแตกต่างกันทั้งรูปร่างขนาดสีและกลิ่น ส่วนประกอบของดอกมีกลีบเลี้ยงเป็นส่วนของดอกที่อยู่นอกสุดมีสีเขียวเหมือนใบและทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้กลีบเลี้ยงทำหน้าที่ห่อหุ้มและป้องกันอันตรายให้แก่ส่วนของดอกที่อยู่ภายในเมื่อดอกบานแล้วส่วนของกลีบเลี้ยงอาจหมดหน้าที่แล้วหลุดร่วงไปกลีบดอกเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้ามากลีบดอกมักมีสีสันสวยงามเนื่องจากมีรงวัตถุกลีบดอกบางชนิด หามารสเปลี่ยนสีได้เช่นดอกพุตานบางชนิดมีกลิ่นหอมเนื่องจากมีต่อมกลิ่นอยู่ด้วยและที่โคนกลีบดอกมักมีต่อมน้ำหวานช่วยในการล่อแมลงเกสรตัวผู้มีอับเกสรตัวผู้เป็นส่วนที่จำเป็นต่อการสืบพันธุ์ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เกสรตัวผู้มักมีหลายอันเกสรตัวเมียเป็นชั้นที่อยู่ในสุดเปลี่ยนแปลงมาจากใบเพื่อทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียจึงเป็นอวัยวะสำคัญต่อการสืบพันธุ์ในหนึ่งดอกเกสรตัวเมียอาจมีอันเดียวหรือหลายอัน